สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านกลับมาพบกับผมนัทโยในเกม Axie Infinity ครับ และในวันนี้ EP ที่ 20 ผมจะกลับมารีวิวทีม meta basic สุดๆครับ กับทีมหลักของผม Plant ปลาปลาเพราะว่ามีหลายคนถามมาเยอะพอสมควรเลยนะครับว่าทีมนี้ยังดีอยู่ไหมยังใช้งานได้ work อยู่หรือเปล่า เพราะว่าตอนเนี้ยราคาทีมเนี้ยลงมาแบบถูกมากๆนะครับ เท่าที่ผมดูเนี่ยตัวละประมาณ 0.7 ซึ่งรวมๆแล้วทั้งทีมเนี่ย 0.22 ก็สามารถซื้อได้แล้วราคาอยู่ที่ประมาณ ไม่เกิน 30,000 นะครับผม 28,000 นะราคาณวันที่ 14 กันยายนที่ผมทำการอัดคลิปนี้อยู่นะครับ วันนี้ก็จะมาให้ดูสถิติของผมที่เล่นมาเป็นเวลาประมาณ 2 เดือนแล้ว แล้วก็ดูว่ามันไปได้ไกลแค่ไหน แล้วแนวทางการเล่นของผมเป็นยังไง เดี๋ยวจะเปิด replay ให้ดูคร่าวๆนะครับ ก็เผื่อใครที่ยังไม่เคยดูรีวิวทีมนี้ที่ผมทำไว้เมื่อนานมาแล้วนะครับ เมื่อประมาณ 2 เดือนก่อน วันนี้ก็จะเปิด skill ให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันว่า ทีมนี้แต่ละตัวมี skill อะไรบ้างนะครับ เริ่มจากที่ plant ตัวแรกนะครับ เป็น plant ไว้สร้าง Energy นี่ ก็จะมี status นะครับ เลือด 59 speed 31 ตัวนี้จะมี skill Pumpkin นะครับ ฟักทองเอาไว้เป็นเกราะ มีซีเรียสนะครับ หรือ Vegetal Bite เนี่ย เอาไว้ขโมย Energy ฝั่งตรงข้าม แล้วก็มี Disguise นะครับผม ที่เป็นการ์ดศูนย์ แล้วเวลา combo กับการ์ดพืชเนี่ย จะสามารถสร้าง Energy ให้เราได้ แล้วก็ Carrot Hammer เวลาที่เราโดนตีเกราะแตก เราก็จะได้ 1 Energy ครับ ไม่มี damage เลย เป็นสร้างจี้ล้วนๆ นะครับ อันนี้ก็ ตอนนี้ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ผม search เอาไว้แล้ว นี่ครับ อยู่ที่ 0.075 เท่านั้น หรือประมาณ 250 ดอลนะครับผม อันนี้เป็นแบบ stat เหมือนกันเป๊ะ skill เหมือนกันเป๊ะเลย ก็มาดูที่ปลานะครับ ปลาตัวที่ผมเอาไว้ยืนกลางเนี่ย ก็จะเป็นน้องนีโม่ เป็นปลา pure 6นะครับผม speed 57 แล้วก็มีเลือด 45 skill ที่มีนะครับ มี Swift Escape แล้วก็มี Risky Fish ที่ตีพืชหรือ Reptile เนี่ยจะได้ buff ดาบ แล้วก็มี Star Shuriken ครับ อันนี้เอาไว้ปิด job เวลาที่เลือดมันพอดีเนี่ย มันตายพอดี มันตายด้วยท่าเนี่ย มันจะไม่เข้า last stand แล้วก็จะมีนีโม่ครับ เอาไว้สร้าง Energy เหมือนกัน นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูครับ ผม search ไว้แล้วเช่นกัน ปลานีโม่ราคาอยู่ที่ประมาณ 0.072 นะครับ ตัวถูกสุด แบบ speed 57 ด้วย แล้วก็เป็นตัวสุดท้ายครับ เป็นปลาล้วง ปลาล้วงตัวนี้ก็จะ skill คล้ายๆกับไอปลาก่อนหน้านี้ แต่ว่าจะมี Perch นะครับ ที่เอาไว้ล้วงตัวที่ไม่ใช้การ์ด มี Leaky Fish เหมือนเดิม มี Star Shuriken แล้วก็อันสุดท้ายเป็นปลาโค้ย ก็คือเวลาใช้ combo คู่กับการ์ด Aqua นะครับผม มันจะทำให้เราได้ speed เพิ่มเอาไว้เร่งแซงพวกนกได้นะครับผม นี่ ก็ราคานะครับตอนนี้ผมลอง search ได้ถูกสุดอยู่ที่ 0.079 ก็ 3 ตัวน่าจะตกประมาณ 0.23 หรือประมาณ 26,000 27,000 ก็ลอง search กันดูนะครับ อันนี้เป็นราคานะวันที่ 14 กันยายน 2021 ก็กลับมาที่ตัวเกมเรานะ การจัดวางทีม จริงๆผมแอบไปลองเล่นทีมอื่นมา แต่สุดท้ายเนี่ยผมก็กลับมาเล่นทีมแพนปาปา นะ การจัดวางก็เอาแพนยืนตรงข้างหน้านี้นะครับ แล้วก็ปานิโมยืนตรงกลางตัวที่2 แล้วตัวสุดท้ายเป็นปลาหลวง ตัวนี้ ก็มาดูในเรื่องของขวดและแรงของทีมนี้นะครับ พืชปลาปลาที่ผมทำได้ จากที่ผมเล่นเป็นระยะเวลาประมาณ 2 เดือน เข้ามือกับมันพอสมควรนะครับ มาดูใน Easy Hub ณวันเนี้ยถือว่าทำได้เยอะ ผมก็เลยมาอัดคลิป <laughs> ไม่ใช่นะ วันนี้ผมโชคดีได้แหละ เจอ Terminator น้อย เพราะว่าของแสลงของทีมเนี่ยคือพวก Terminator หรือว่าพวก Reptile เยอะๆนะฮะ เข้าไปดูที่ ย้อนหลังกันครับ อันนี้ผมจะย้อนไปตั้งแต่ต้นเดือนเลยแล้วกัน ให้ดู 2 อาทิตย์นะครับ ฟึบ ค่าเฉลี่ยของขวดที่ทำได้เนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ 249 แต่ถ้าย้อนไปดูเนี่ย มันก็จะมีบางวันที่แบบหลุดฟอร์มไป 195 อะไรบ้าง มี 195 หลุดมา 3 ครั้ง แล้วก็มี 180 1 ครั้งด้วย ซึ่งก็ต่ำกว่า 200 แต่ถือว่า มันก็ไม่ต่ำกว่า 150 อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ และหลายๆวันก็แบบ270 240 250 ประมาณนี้ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 250 ขวดหรือ 249 นะครับผม ส่วนแรง ก็ถ้านับจากล่าสุดเนี่ย ปกติผมจะยืนอยู่ประมาณช่วง 2,000 นะครับ 2,000 2,001 แล้วก็อาจจะล่วงไป 1,900 ว่าง แต่มันก็จะไต่กลับขึ้นมาได้อยู่ในช่วงนี้ วันนี้คือชนะเยอะ มันก็เลยขึ้นมาสูงเป็น 2,250 อันนี้นะ ผมว่าพรุ่งนี้ผมน่าจะโดนหนักแหละ เนี่ยและทีมที่เจอส่วนใหญ่บนแรงบนๆนะครับ ตอนนี้ก็จะแบบ อย่างทีมนี้ เดี๋ยวเราไปดู replay กัน ผมชนะได้ยังไงก็ไม่รู้ เจอ Reptile ที่เราแบบแพ้ทางอย่างเยอะนะ ส่วนทีมที่เราคิดว่าชนะได้ง่ายๆเนี่ยก็จะเป็นพวกทีมบีด เพราะว่าเราชนะบีดกับนกอะไรเงี้ย เลือดเขาน้อยนะครับ ทีมปลาก็ถือว่าสูสีนะ บางทีเรา ก็แพ้เขาได้จากการเร่ง speed อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ไปย้อนกลับไปดูที่ อันนี้เดี๋ยวให้ดู replay สัก 2-3 เกมแล้วกันนะ อันนี้กดผิด ปึ๊บเราก็ดูจากเกมที่ชนะแล้วกันนะ อันนี้เจอ <laughs> Terminator พร้อมกับไอ้บั๊กตัวนี้ อย่างโหด เกมไหนดี อันนี้แล้วกันนะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นเกมที่ยากอีกหนึ่งเกม เพราะว่าเราเป็นปลา แต่เราเจอตัวที่เราแพ้ทางถึง3ตัวพร้อมกัน อันนี้มีพืช มี Reptile มีดัตนะครับผม ปึ๊บ อันเนี้ยผมลองล้วงดู เพราะว่าถ้าผมล้วงเข้าไปตัว2หรือตัว3ได้เนี่ย เซตนี้จะสามารถปิดพวก Reptile ที่มีเลือด 450 ได้นะครับ แต่ก็ล้วงแล้วไม่ไป <laughs> ตัวหน้าเขาไม่เล่น ปึ๊บ แล้วก็ ปิดบัญชีไม่ได้ด้วย เหลือไว้1 <laughs> นี่ครับ ก็สามารถใช้นีโม่แล้วก็ Fish Hook ทิ้งไว้ การเล่นทีมเนี่ยผมชอบทิ้ง Fish Hook เอาไว้นะครับ เพื่อที่จะมี buff ดาบบนหัว turn ต่อไปเนี่ยเราจะได้เล่นแบบ อัด Reptile แรงๆนะครับผม อย่างนี้ผมก็พยายามใจร้อนรีบเล่น ปึ๊บ อันนี้ไม่ตายครับ การนับจี้ก็สำคัญมากนะเพื่อนๆ นี่เขาก็ไม่ตายเหมือนกัน ก็เอาปลาหงไปหนึ่งที อันนี้โชคดีที่เขาไม่เล่นนะครับ เขาอาจจะเก็บการ์ดไว้ให้ดัต Terminator หรือเมื่อกี้การ์ดไม่ขึ้นผมก็ดูไม่ทัน เวลาเจอพวก Terminator เนี่ย ถ้าเราเหลือ2ตัวแล้วก็มีจี้ที่เยอะพอสมควรเนี่ย เราจะได้เปรียบ เพราะเราจะเอาตัวหนึ่งเนี่ย พีชีพเปิด stun เอาไว้ก่อนได้ แล้วอีกตัวหนึ่งอัดเข้าไปหนักๆ เนี่ยครับ อย่างนี้ ผมมีอยู่4จี้ ผมเลือกที่จะเล่น2ก่อนนะ เพราะว่า <laughs> ตาต่อไปเราจะ โดนสตัน2ลูก อันนี้น่าจะโชคดีนะครับที่การ์ดเขาไม่ขึ้นหอยขึ้นมา แต่ถ้าขึ้นมาอยู่ดีผมก็สามารถ น่าจะ ใช้ปิดแบบเมื่อกี้ได้นะครับ เพราะเลือดเขาเหลือน้อย มาดูเวลาเจอทีม Plant Beast Bird นะครับผม อันนี้เป็นนกหลับด้วย ก็ถือว่าเราค่อนข้างได้เปรียบ แต่ก็ไม่ได้ได้เปรียบมากนะ นี่ผมเปิดไปสร้างจี้ไว้ก่อน ผมกะว่าถ้าการ์ดล้วงผมขึ้นมาเนี่ย ผมอาจจะดวงดีฮะ <laughs> แต่เวลาผมล้วงนะ ถ้ามันล้วงไม่สำเร็จ ผมจะแบบเอาอีกตัวหนึ่งทิ้งเอาไว้ด้วย เพื่อที่จะให้มันแบบปิดตัวหน้าได้ด้วยนะครับ เหมือนคิดเผื่อไว้ อย่างอันเนี้ยพอเราเล่นไปหมดแล้วเราก็ไม่มีการ์ดเล่นไม่ได้อะ ก็โดนบีบเขาเล่นมา อย่างนี้ผมปล่อยเลยนะ เพราะผมคิดว่า การ์ดผมมัน เล่นไปก็ตายตัวเนี้ย แล้วผมจะรอ swift ไอเนี้ยครับ ไอเขาเรียกท่าอะไรนะ ไอท่าแรกเนี่ย <laughs> ปลาโค้ยนะหางปลาโค้ย เพื่อที่จะเร่งแซงนก ขอแค่เร่งหนึ่งทีเราจะแซงนกได้ แล้วเรามี energy ปุ๊บเนี่ย เห็นไหมครับ turn หน้าเราได้ออกก่อน ปึ๊บ ก็จะปิดไปได้เหมือนแบบ ง่ายๆหน่อย ต้องค่อยๆดูนะครับ ใจเย็นๆ ถ้าใครจะเล่นทีมปลานะ เพราะว่าไอ้ความที่เรามี ปลาหางปลาโค้ย แล้วก็พวก swift เนี่ย มันทำให้เราพลิกเกมได้จากการแซง turn จากที่ช้ากว่าก็กลายเป็นเร็วกว่าอะไรเงี้ย ก็ดูอีกสักเกมหนึ่งแล้วกันนะ อันนี้เป็นเกมที่ ผมคิดว่าจะแพ้แล้วนะ เจอถึกๆทั้งนั้นเลยอะ ปรับ turn แรกเขาไม่เล่นนะ เราได้เปรียบโดยการขโมยจี้มาหนึ่งที แล้วเขาก็ยังไม่เล่นอีก ผมก็สะสมการ์ดสะสมจี้ไปก่อนนะ แล้วนี่ผมก็ปล่อยบ้าง <laughs> ไม่เล่น ก็เสียแท้งตัวหน้าไปแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้การ์ดปลาผมแบบ full แล้ว ผมลองล้วงดู เพราะว่าถ้าล้วงถึงเนี่ย ไอตัวกลางตายแน่ หรือไม่ก็ตัวหลังก็ตาย แต่เขาไม่เล่นครับ เขาปล่อยตัวหน้าตาย ผมยังมีอีก6จี้ เพราะผมสะสมมาเยอะ อันนี้ผมก็ต้องคำนวณการ์ดให้มันแบบ เหมือนปิดมันให้ได้พอดีนะ อาจจะคิดเผื่อๆเกราะเอาไว้หน่อยนะครับ เขาก็ใช้เกราะมา100กว่าๆ แล้วเราก็ปิดได้พอดี เขาจะเสียการ์ดที่เขาลงมาเมื่อกี้ฟรีไปด้วย เนี่ยเราก็จะเลยกลับมาได้เปรียบครับ เห็นเป็นหลังสะท้อนมันจริงๆมันก็ค่อนข้างน่ากลัวนะ ผมก็เลยแบบ play safe จะพยายามแบบ buff ดาบเอาไว้ก่อนนะ แต่นี้น้องก็ไม่รอดเหมือนกันนะ ช็อตนี้ผมก็ใช้ Last Stand ให้เป็นประโยชน์ <laughs> เราใช้จี้เผื่อเอาไว้ว่าเพราะเราเหลือเยอะ เราก็จะสามารถซัดมันได้ต่อนะครับ ก็พอเขาเหลือ 68 เราก็ซัด 4 ใบได้เลย โดนสะท้อนก็ไม่น่าตายเพราะเราออกก่อน แล้วก็ Star Shuriken นะครับ จะไม่โดนสะท้อนกลับเพราะเป็นการโจมตีระยะไกล ก็ปิดจ็อบไป ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับทีม Plant ปาปาแบบ basic พื้นฐานเลย ตอนนี้ราคาลงมาค่อนข้างเยอะ ถ้าถามว่ามันยังโอเคอยู่ไหมส่วนตัวผมชอบทีมนี้ด้วยความที่มัน เล่นง่ายครับ มันจะมี Energy ให้เราใช้ตลอดจากการเกณฑ์จี้ของ 2 ตัวนี้ แล้วก็ลูกเล่นที่จะเอาไว้จัดการฝั่งตรงข้ามได้เนี่ยคือไอตัวปลาล้วง แล้วก็ ไอเรื่องการเร่ง speed ของหางปลาโค้ยหรือว่าไอ Swift Swim เนี่ย มันจะช่วยได้ในบางจังหวะ ถ้าเรากดถูกจังหวะ แล้วถ้าเรานับจี้ ดูการ์ดของฝั่งตรงข้ามว่าเขาใช้อะไรไปแล้วเนี่ย มันก็จะยิ่งให้เราได้เปรียบ อย่างสมมุติเราเล่นช้าๆ ดึงช้ามาใช่ไหมครับ เราเห็นว่าเขาใช้ Pumpkin ไปแล้วเนี่ย2ใบเขาก็อาจจะแบบ Pumpkin หมดแล้ว เพราะว่าการ์ดมันต้องรอขึ้นให้หมดก่อนแล้วมันค่อยวนกลับมาใหม่ เรื่องนี้ก็ลองดูกันละกันสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม และถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วย พร้อมทั้งอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกัน วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ